บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ ที เอ็ม แนะนำผลิตภัณฑ์สบู่ล้างมือชนิดโฟม ยี่ห้อ Gojo นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสบู่สูตรอ่อนโยน ใช้ทำความสะอาดมือ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว มีส่วนผสมของโซเดียมลอเรตซัลเฟต มอยเจอไรเซอร์ และกลีเซอรีน รวมทั้งส่วนผสมอื่น ๆ ที่ช่วยคงความชุ่มชื้นบริเวณผิวหนัง ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ มีค่า พี เอช ห้าจุดสาม ถึง หกจุดเจ็ด ได้รับเครื่องหมาย Eco Logo ในการรับรองมาตรฐานสินค้าและบรรจุภัณฑ์ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ในหนึ่งถุงบรรจุสบู่ล้างมือปริมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สบู่ล้างมือ Gojo สามารถใช้ได้ทั้งจากการกดจากขวดสบู่ เพื่อทำความสะอาดได้ทันที และสามารถกดผ่านเครื่องจ่ายอัตโนมัติ ซึ่งสามารถจ่ายน้ำยาได้ครั้งละประมาณ ศูนย์จุดเก้า มิลลิลิตร โดยมีระบบเซ็นเซอร์อยู่บริเวณด้านล่างของเครื่องจ่าย สามารถเลือกซื้อได้เฉพาะสินค้าแบบขวดกด และซื้อพร้อมกับเครื่องจ่ายอัตโนมัติ โดยผู้ที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ หนึ่งสามหกศูนย์ ต่อ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์สอง และ แปดหนึ่งศูนย์ห้า ไลน์ แอด แอท ที เอ็ม Care Shop Facebook Page TM CARE SHOP และ TM CARE SHOP Live ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม แคร์ช็อป ดอท คอม Lazada Shopee และ TikTok